โย ไม่แดดจะตะใส่หมวกใส่ทำไมกลัวแมลงเข้าหัวเข้าหู เข้าหัว นี่ เนี่ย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  มามาเบิ่งคนผู้หายแน่ แบตก็สิหมด <laughs> ขอโทษนะคะที่ผู้หายถ้าหนักอ่าถ้าเป็นนักสายตาไผกะ ซอยยังบ่ได้ได้จ้า คุณนะ แบตก็สิหมดใส่ผ้าแบ่งเหลือขีดสุดท้ายนะคะตัดไปก็คือตัดไปค่ะ ค่อยกะ อยู่กลางป่ากลางดงมันได้รีบจ้าอืม ชิวๆบ่ได้รีบแบตก็สิหมด หมดเอาละไปเสียบแป๊บท่านมันเด้งขึ้นมาหน่อยนึง Iso mutta vähän ei ole äh, mitä sanoo? Kamera. โอ้ยหมังไม่มันก็ห้อยมาเก็บห้อยเกาขาวมันสิดกเลยจังได ผ้าบัวแบ่งเขาก็ยากบ่ลึงข้างก็ย้อนอยากย้อนอยากอ้างว่ามีเวียกจ้าฉันมีเวียกนะคะ ว่าสั่นไม่แย่หนึ่งหลายไม่แย่อยู่ จะมีตัวตนมาบูให้เป็นวิญญาณมากกับบลู เจ้าคือผู้ให้เดี๋ยวว่าสั่นแล้วไงคะผู้ให้แล้วไงคะ เสียงดังได้ค่ะ ถ้าอยู่ในป่าคนเดียวหลายคนนั่น นะคะ สวัสดีค่ะ แล้วไม่ต้องมาบอกว่าทำตัวให้คนสงสารสงสารพระบิดาพ่อบรรดาบ้านติเขาก็เฮ็ดเบี้ยเขาก็ยังซี่แหละ ไว้ใครสิไม่สงสารจะไม่ได้ใครมาสงสารโอ้ยอ้นยกกูอ้นป่วยแม่ยัง ยกกูตุเลกาวินตาล่ะ อันไม่ได้ไปเดินแฟชั่นได้จ้าไม่เฮ็ดเบียกจ้าสิมาหนาขาวเนี่ยโปะแป้งมาบ่ค่ะ บ่เป็นสละบ่ได้สะอ่อนดอกคนมาคอมเมนต์ก็ได้ คอมเมนต์ดีก็โอเคคอมเมนต์ไม่ดีก็ไม่ได้สะอ่อนนะคะ ไม่ได้สะอ่อนค่ะไม่ได้หากูแดกค่ะ ใส่หมวกมันใส่หยัง เห็นแม่มันเข้าหัว รวบผมกับอะไรมันอุ้งปุ้ง เป็นอีหยังผู้ให้แล้วเป็นนักสายตามุเจ้าก็ซอยไปได้จกลูกตาเจ้าของออกนั่นคันอุกอังน้ำคว่ำขี่ให้คอยนะเอาอีหยังจกตาออกถ้ามูจักบอกมูจักไม่รู้จักบล็อกใช่ไหมมูจักบล็อก บ่หูจักเลื่อนผ่านกระจกลูกตาเจ้าของออกไปเลย สำบายใจไหมเจ้า แล้วที่บอกว่ากูหากินกับหลานกูจะบอกให้นะกูไม่มีรายได้จากการมานั่งนั่งเว้ายืนเว้านอนเว้านี่ กูสบายใจ เฟซกูเพจเพจกู ชีวิตกูก็เมื่อยเพราะแห้งแล้วบ่ต้องมาคอมเมนต์ให้กูอันด่าดอกเพราะหยัง อีโตน บ่งามจะยังเขามาเบิงอยู่ ขนาดกูบ่งามเดี๋ยวกูถ้ากูงามสิบ่นอนเกียกอันวิญญาณกูอยู่เตะ นางไม้แห้งบ่ดกไม่ให้กูอารมณ์บ่ดีเด้อ ได้หาเลี้ยงกูอ่ะอย่ามาอย่ามาเยอะ กล้องคือบ่หมุนน้ำกลนนะบูอย่าเฮ็ดอ้าง กล้องคือบ่หมุนน้ำกลนเนี่ยอย่าเฮ็ดอ้างไหม อย่าให้เขาเห็นบางไหม ข่อยม่วน อุกลายนั่นจกตาเจ้าของออกถ้าบ่อยากเบิ่งอันยายผีบ้านาแลๆนั่นอย่าไปอุกบล็อกไม่เป็นจกลูกตาเจ้าของออกเลย ถ้าบ่อยากเห็นนี่หยังอ่ะน่ะ มากไม่ยังหายากอยู่ บ้าเริ่มเสียเลยจ้า เป็นคนเป็นคนหูตึงแล้วต้องเบาเสียงดัง โอ้ยหมังใหม่ก็ได้ มองดูมองดูกับปากกาโซ่ไปหยังเขามีเวลาโซ่ ต้องตักนะคะวันนี้มันหมางไม่ดกก็ตาย เอาหมากมันแข็งอยู่ต้นบ่หลายเก็บบนมือก็บ่เต็มถังดอกอยู่นี่ ไม่เก็บโซ่ซื้อ แต่ละ กล้องหมุนตามด้วยนะ รายได้ไม่มีไม่กล้าจ้างใครมาถือกล้องให้หรอก มูมานำเขาก็ต้องเฮ็ดเวียกเขาไม่ได้มาถือกล้องให้ข่อยเด้อ เอาพ่อพ่อหอมปากซื้อนี่ละ ไปใส่บ่ได้กล้องมันไม่เห็นข่อยเลยต้อง ข่อยก็เลยต้องเงินยืนเบาอยู่หมองเก้ามูเขาตักเต็มถังแล้ว ข้าผากอยู่ พื้นมันบ่ได้เรียบเพราะสิไม่ใหญ่กล่องเด้อ นี่ค่ะ แต่ย่านมันเละสมังใหม่ซื้อ เต็มถังนี่ก็ได้หาสิบกิโล ก็สิเต็มบ่ข้ามาผากกับมุเจ้านี่แหละ โอ้ได้ค่าลำซ่ามานั่นมันนี่ สิมาค่าผากอยู่นี่ มูก็ไปเครื่องถังแล้ว Niin se on. Ei oo. Koko päivän tiedä tauto sanko. Mm. ก็เก็บที่หมองก็อ้างมือเจ้านี่ละ จังหน่อยสิเศร้าแล้วเสียเวลา หมู่เขาไปฮอดไสแล้วพุ่นน่ะผู้หนึ่งหนีไปไสแล้วอีกสองคนไปทั้งสวนพุ่น จะเป็นทั้งสี่เนาะบลูเบอรี่เนาะ แบบนี้ค่ะ โอ้ย กับลูกก็สวยอยู่แต่มันบ่หนาบ่ดกจังสินะเธอข้ามาเว้าพ่อหยัง ข่อยอยากเว้าอะนะ แลบ่ แลกันนังหนาข่อยดอกเด้อบ่แม่นเอาข่อยยืมนังหนาไผไม่ทายดอก ข่อยบ่ได้ของคืนข่อยเป็นคนหูตึงซื้อ ข่อยจะมาของคืนกับคนจังไดแต่ข่อยก็เว้าในความรู้สึกของข่อยนั่นแหละ เพราะหยัง หนึ่งหูบ่ดี อุกน้ำหนังหนาข่อยถ้าอุกมากบล็อกไม่เป็นก็จกลูกตาตัวเองออกเลยนะคะ อย่ามาอุกปานนั้นค่ะอย่าปึกค่ะ สำหรับคนที่ไม่ชอบค่อยนะ นะ นี่ต้องขอบคุณข่อยได้เนี่ยความทุกข์ความ ยากของคนอยู่เมืองนอกมันเป็นจังไงบ่แม่นมาบายข่อย ให้เขาแต่งตัวสวยมามาเฮ็ดเขาเฮ็ดนั่นบ่ได้ดอก คนที่แต่งตัวสวยก็เรื่องของเขาอันนี้ค่อยทำได้แค่นี้ นะโจนะจ๊ะ นะถ้ากระต้ามาก ถ้าอันนี้จักสิมาถือกล้องมันนี่เอ้ยเต็มถังมันนี่ล่ะ เต็มถังแล้วเร็วนี่ล่ะ เอาแล้วบ่ใส่ เอ้ยอย่างวะ คือ สายยาวตกจัง อ๋อเหี่ยวเขียวกระปอมกับเพิ่นบ่มาดอกลูกหลานมันทำมาหากิน โอ้ยมันก็บ่ดกเก็บเป็นมือกันสิ เก็บอยู่ดอกมันเที่ยงคืนยังสิเต็มแบบเนี่ย ตัดเน็ตบ่หลุดขอบคุณมากเน็ตไม่หลุด โอ้ยเขาเจ้าไม่ยำเหรอเนาะแซ่ เขาเจ้าไม่ยำเรียบร้อยแล้ว บ่คือมันไหนแหละ มาเก็บน้ำก้นเขาเจ้าด้วยนี่ข้าเบา มันบ่ดก ถ้าป้าดกเขาก็บ่มีเวลามาถ่ายเพราะเขาต้องเก็บ ถ่ายวิดีโอมันก็บ่ได้บอกกับหมู่หมู่ก็สิให้เห็นปะ มาตั้งกล้องไว้แล้วไม่พูดอย่างนี้นะให้กูอีก ยากครับ เห็นปะ เอาขยานเป็นจัง มาเก็บห้อยข้าเจ้า ครับบ่ข้านก็ได้คือเก่า มันพอได้กำงาหูดมันบาง เจ็บแอวเจ็บ เจ็บแอวแล้ว บ่เต็มทางเจ็บแอวแล้ว นี่ป้าเต็มทำเจ็บแอวเจ็บแอวแล้ว ฝนกระตกสองสามมือเลี่ยงกันจ้ะ แฉะได้นี่ฝนตกแต่กับหมากมันแข็งดีอยู่อุ้ยตัวอะไรเนี่ย ว่าพ่อข่อยสิเศร้าเว้าหรือมื้อเจ้าข่อยเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก่อน เดี๋ยวไปนั่งมองเพิ่นแปลนมันบ่แปลนดอกป้านี่ก็หก ใส่ power bank เพราะแบตหมดโทรศัพท์มันเสื่อมเสื่อมคือเจ้าของนี่แหละ นะผมเป็นแปลนนั่งเว้าก่อน สายมาลุงตุงนางแจ็คอันใดเป็นอันใด นั่งตรงนี้สวยๆดีกว่า มาใครจะว่าไงพูดมา ปีนี้จะไม่ได้ไปเออดีแล้วมากก็ดีบ่มากก็ดี ไม่พูดเยอะนะคะ คอยนี่ไหม ม่วนสวัสดีค่ะ มีค่ะหนึ่งสองสามมาด้วยกันห้าคนจ้ะ ถ้าตกใจคอยก็กดหนีท่อนั่นท่อนั่นอย่าไปอุกปานนั้นถ้าไม่ชอบ อันไม่ใหญ่นี่คือผีบ้าไม่ใหญ่นี่ผู้ให้ผู้แหล่ ง่ายๆถ้ากดบล็อกไม่เป็นก็จกลูกตาตัวเองออกเลยคนที่ไม่ชอบค่อยนะจบแค่นั้นจริงๆ ข่อยอีตวนยังมาเบิงอยู่ขนาดข่อยผู้ให้ยังมาเบิงมาสั่นสะอ่อนข่อยแห้ง พี่บ้ารับยาช่องไหน รับยาช่องไหนข่อยก็มียาประจำกินยี่ดอกบ่ต้องห่วงข่อยดอกบ่ต้องมาอุ้งน้ำข่อยดอก ข่อยหายก็หายข่อยบ่หายก็เรื่องของข่อย เครียดกับข่อยว่าสันว่าข่อยนาเลยเครียดกับข่อยว่าข่อยคนบ้าสันสะอ่อนข่อยคอมเมนต์อยู่ว่าสันหน้าบ้านหลังบ้านโอ้ยไม่มีเวลานะคะที่จะไปตอบหลังบ้านเพราะแล้วก็หน้าบ้านด้วยขอโทษหลายคนที่เขามา โอเคคุยอหย่างนู่นนี่ดีข่อยบ่ได้ว่าข่อยข่อยเป็นคนเสียงดังคนหูตึง ข่อยแล้วเบาแห้งข่อยบ่ได้โมโหให้ไข แต่ว่า <coughs> ข่อยอีตวนคนมาว่าให้ข่อยไหมหน้างามงามเป็นการ์ตูนเป็นรูปหมาเป็นสัตว์ เอ่อเลื้อยคลานก็มีโปรไฟล์พะนั่นน่ะ มากล้าคอมเมนต์ข่อยสวยๆมาค่อยมาคอมเมนต์ข่อยเด้อถ้าทุเรศทุรังสิอย่ามาคอมเมนต์คนผู้หายคนผู้หายมาคอมเมนต์กันนี่มันบ่โอเคจ้ะ ขอบคุณที่เวลามาตอบไผ่ดอกคนที่ส่งข้อความมาหลังบ้านก็ขอบคุณมากนะคะแต่ค่อยไม่ได้มีเวลาที่จะมา อันนี้เขาถือว่าคอยสละเวลาได้นี่เพราะอย่างมู่เข้าไปเต็มทั้งแล้วเขาแล้วว่าโอ้ยเว้ากับเพิ่นจะเข้านะกันนะ อันนี้คอยบ่ได้ด่าทั่วไปดอกแล้วคอยก็แค่จมเพราะว่าอย่าง เสียงก็เป็นยังซี่ไม่ชอบก็กดผ่านบล็อกก็ได้มีปัญหาก็ถ้าไม่อยากได้ยินไม่เห็นก็จกหูเจ้าของจกลูกตาเจ้าของออกไปเลยมันจะได้จบจบไม่ต้องมาเห็นค่อยแค่นั้น เห็นงานกับเมื่อยแล้วมาถ่ายวิดีโออ้างกับพ่อแห้งแล้ว ขอบคุณที่มาคอมเมนต์ดีๆขอบคุณที่มาคอมเมนต์ไม่ดีก็ขอบคุณเพราะอะไรหาเรื่องกูด่า มาหลายคนจ้ะ ป้าน่ะถ้าบ่แม่นอยู่ไกลอ่าเฮือนคนหรือคนรู้จักหรือเฮือนเจ้าของข่อยบ่เข้าผู้เดียวจ้ะ ยานหยังยานผู้แนวล่ะหนึ่งบ่เทื่อเจ้าของเป็นลมเป็นแรงอ่าอิหยังเกิดขึ้นได้สอง เฮาบ่รู้ว่าแม่นประเทศฟินแลนด์เป็นประเทศที่ปลอดภัยก็จริงอยู่เราไม่รู้ว่ามีสัตว์หรืออะไรของเอ่อพวกสัตว์ธรรมชาติมันมาได้ตลอดแล้วก็คนน้ำคนนี่มันหลายประเทศนู่นนี่มาอยู่นี่ มันมันมันไปไสมาไสเขาป่าอย่าไปผู้เดียวเพราะว่ามันเกิดขึ้นได้หมดหนึ่งนาที ต่อไปเราไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นหนึ่งเจ้าของเป็นนู่นเป็นนี่ในป่าเฮาสิได้ อ่าอย่างหน่อยหมู่ก็อยู่นี่แจ้งหนึ่งหนึ่งสองว่าเออไม่ใช่อันนี้เป็นวินเป็นล่มเป็นแรง วูบเอออย่าจะมีโมมันบ้าเออหรือว่าโมเป็นหยังเฮาก็สิได้ ซอยเหลือกันไป มาผู้เดียวอย่าไปไปผู้เดียวในป่าอย่าไป ยกเสวียนมาอยู่ไกลเฮือนมีป่าเป็นของตัวเองผัวก็อยู่ใกล้ๆเออยังสี่ใครอยู่ เขาป่านี่อย่าไปเขาผู้เดียวแต่ผู้ใดอยากเขาผู้เดียวก็เรื่องของเขาแต่นี่คนเป็นคนที่บ่มักเขาป่าผู้เดียวหนึ่ง สุขภาพตัวเองสอง เรื่องสัตว์ป่าสามเรื่องคน เพราะว่าประเทศฟินแลนด์มันเป็นประเทศที่คนเขามาอยู่หลายหลายหลากประเทศมันกลับไม่คือประเทศไทยนั่นแหละ คือเขาก็ต้อง save เจ้าของเนาะ save ตัวเองว่าอะไรยังไงเป็นหยังมาตายแพ้แว่อยู่ในป่ายังไงหมู่มานำกันนี่โทษอ่าเหตุด่วนเหตุร้ายเหตุด่วนเหตุร้ายนะคะหนึ่งหนึ่งสองจ้าจะเป็นรถโรงพยาบาลฆ่ากันตายหรือเกิดอุบัติเหตุหนึ่งหนึ่งสอง โทรมาปุ๊บแล้วโทรไปหาปุ๊บเขาเห็นเลยว่าเขาอยู่ใส่แต่เราต้องยืนยันว่าเราอยู่ตรงไหน เป็นอะไรอืม พอดกจ้าป้านี่ มีคนเขามาแล้วแต่ว่าบ่ข่อยก็เรื่อยๆข่อยบ่ได้ซีเรียสเรื่องแต่ว่าต้องมีหมังใหม่ทุกมื้อต้องได้หมังใหม่ทุกมื้อ ได้น้อยหลายก็ถือว่าแล้วแต่ไผไปพ้อป่าเนาะแต่ตอนนี้หมู่เขาไป เครื่องทางแล้วของข่อยยังไปใส่มาใส่ ให้ไหลจ้า มาได้ก็เมื่อวานมีภาษาไม่ใหญ่หนึ่งขอว่าไม่แขวรุดปากแล้วมาคอมเมนต์ข่อย ผู้ให้หลายนะเจ้าว่าสันบู๊สภาพหนังหนาเจ้านี่โอ้ยพพร้อมที่จะยูเข้าเตาถ่านยังมากล้ามาคอมเมนต์ข่อยแต่คอมเมนต์ตลกตลกนี่ข่อยรู้อยู่เด้แต่คอมเมนต์มาวายข่อยนี่ข่อยรู้ข่อยโกรธไหมข่อยไม่ได้โกรธเพราะว่าอะไร ข่อยเป็นคนเว้าเสียงดังหูข่อยข้างนึงมันมีปัญหาข่อยก็เลยต้องเว้าเสียงดังเพื่อให้ กลัวว่าคนที่ฟังไม่ได้ยิน ตอนนี้บ่จะมองแล้วมิตะเกียแล้วไอ้กานุดเอาก็ กักซอยตาบาย มันน่ะเขาเจ็บจะเต็มทางแล้ว ข้าผ่าข้าผ่าของท่านท่านผู้ซ้ำ เน็ตคือดีแต่ว่าขอบคุณเน็ตไม่ตัดนะคะ ตอนนี้เวลา ฝนมันตกแล้วสิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบสองนาทีก็ ห้าโมงก่อนจะเที่ยงอะค่ะ ปลาจ้ะ ข้างๆนี้มันลงน่ะก็มีบ้านคนอยู่แล้วก็มีอ่าธงหน้าเขาของประเทศฟินแลนด์เนาะ กับทางเขามากกับทางอ่าทางอ่า ทางหินแห่แต่ก็หินแห่ดีอยู่บ่แมนแบบ หินเขาดีอ่ะเออในป่าเขาก็บลาดอย่างจ้ะบางป่าก็ ถนนแถวป่าเขาก็ต้องดูแลธรรมชาติเหมือนว่ารักษา ธรรมชาติเขาลาดได้เหมือนเขาลาดได้เมื่อลาดอย่างประเทศฟินแลนด์น่ะแต่เขาอนุรักษ์ธรรมชาติ อืม ไม่ต้องไปเรียกร้องอย่างเลยเขาเฮ็ดดีโพดประเทศเนี่ย เก็บหมากบลูเบอรี่ค่ะอยู่คนเดียวไม่ได้อยู่คนเดียวค่ะ แม่แม่ไม่เป็นหมู่ข่อยแต่แม่นอันใกล้ๆกันนะโอ้คนไทยแห่งขยันเนี่ยโดดมาเลยบ่ต้องขอวีทรงวิสานโอ้ยอยู่ทางหาเงิน แต่ข่อยอยู่นี่ก็แต่ มันก็เอาตามแห้งข่อยเนาะข่อยสิได้เศร้าเว้าได้หมู่เจ้าพอหยังหมู่เขาไปกันไกลแล้วพุ่นน่ะพุ่นน่ะเขาตักกันจนว่าแม่ใหญ่นกข้าผากง่างง่างง่างมันสิได้เต็มทั้งไหนยังไง นะจ๊ะ ส้ม ส้ม เสื้อสีส้ม ไปแล้ว